หรือจริงๆแล้ว Mister Dark Triad จะอยู่ในกลุ่ม New World Order อย่างที่เราทราบกันดีครับว่ากลุ่ม New World Order เจ้าของหนังสือสองเล่มน้ำนมอัดเม็ดนั้น ได้เลือกที่ปิดเพจตัวเองไปเพราะไม่อยากโดนล้อและโดนด่าในโลกออนไลน์ ซึ่งตอนนี้ครับเขาก็ได้ทำการฟ้องร้องผมเรียบร้อย เพราะว่าผมนั้นไปเปิดโปงความจริงครับว่าไอ้พวกนี่แหละคือ New World Order ฉากหน้าครับมันทำเหมือนดูต่อต้าน เอาข้อมูลวงในพื้นๆมาหลอกขาย แต่ซึ่งความจริงแล้วมันหลอกเอาตังสมาชิกเพื่อไปให้ท่านหลอดคุณจะสังเกตได้เลยครับว่ากลุ่มนี้ไม่กล้าที่จะด่าท่านหลอดเลยสักนิดทั้งๆที่ดูเหมือนจะเกลียดท่านหลอดเข้าไส้แต่หลังจากหายไปครับนอกเหนือจากช่อง TikTok ก็ไม่ได้มีอะไรเคลื่อนไหวมากนะจนกระทั่งตอนนี้คลิปผมครับโดน Copyright Strike โดย Mister Dark Triad ที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับคัมภีร์ของเขา และต่อมาครับก็ตามมาด้วยโพสต์ในเพจ Facebook ทีนี้หลักฐานอะไรครับว่า Mister Dark Triad นั้นมันอยู่กลุ่ม New World Order คุณไม่สังเกตก็เหรอครับ Copyright คลิป New World Order ก็ทำขายคัมภีร์ขายหนังสือ New World Order ก็ทำสร้างกลุ่มรวมคนหัวเบาเพื่อที่จะเรียกเงินเรื่อยๆในอนาคต New World Order ก็ทำในคัมภีร์มันครับมันมีทั้งหมด สิบสอง chapter บวกโบนัส chapter เป็น สิบสาม ตัวเลขของฟรีเมซัน pain point หก ข้อ หก ตัวเลขของซาตาน Pain พิธีกรรมกินความเจ็บปวดขายวิญญาณ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันสามารถลบโพสต์ในเพจ Facebook ผมได้ทั้งหมด New World Order ก็ยังทำแบบนั้นไม่ได้เลย ไม่ใช่นะ มันเป็นไปไม่ได้ Mister Dark Triad ครับ ไม่ใช่ขี้ข้าของท่านหลอด แต่มันเนี่ยแหละครับ คือท่านหลอดตัวจริง เขาสีแดง สัญลักษณ์ของซาตาน การันตีได้เลยครับ คลิปนี้หลังจากลงไปไม่นาน มันก็จะถูกลบ ติดตามดูต่อได้ที่ TikTok หรือ YouTube Short และ Pre-order Sticker Physical เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ